สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องของการที่มีพรบสองฉบับในรถคันเดียวกัน จะมีความคุ้มครองอย่างไร
ครับรถหัวลากหางลากที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับก็จะมีตัวหัวลากที่มีพรบ1ฉบับและก็หางลากที่มีพรบอีก1ฉบับเมื่อต่อกันเป็นรถลากพ่วง1คันโดยสภาพก็จะมีพรบหัวและหางรวมกัน2ฉบับไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกลากพ่วงลักษณะแบบนี้หรือรถลากเทรลเลอร์แบบนี้นะครับก็จะมีพรบทั้งหัวและหางก็เป็นหน้าที่ของเจ้าของรถที่จะต้องไปจัดทำพรบทั้งหัวและหางนะครับอันนี้สิทธิ์ในเรื่องของการเบิกจ่ายพรบเนี่ยรถที่เกิดเหตุถ้า ผู้ได้รับบาดเจ็บต้องเบิกกับพรบก่อน ดังนั้นถ้าหากว่ามีพรบ2ฉบับไม่ว่าจะเป็นรถหัวลากรถลากพ่วงหรือรถทั่วไปนะครับที่มีพรบซ้อนกัน2ฉบับตัวพรบก็จะทำงานทั้ง2ฉบับเลยทีเดียวก็หมายความว่าสิทธิ์ในพรบเนี่ยจะใช้ได้ทั้ง2ฉบับเช่นค่ารักษาพยาบาล 80,000 บาทเมื่อมีพรบ2ฉบับดังนั้นผู้ประสบภัยก็จะได้รับความคุ้มครองในวงเงินไม่เกิน 160,000 บาทในพรบทั้ง2ฉบับโดยใช้หลักการเฉลี่ยจ่ายพรบละเท่าๆกันหากเสียชีวิตก็จะได้รับความคุ้มครองในวงเงิน1ล้านบาทเนื่องจากมาจากพรบทั้ง2ฉบับเช่นเดียวกันนั่นเองครับเมื่อทราบเช่นนี้แล้วก็อย่าให้เสียสิทธิ์ครับรถมีกี่พรบก็แล้วแต่ใช้ได้ทุกฉบับครับ